สมปองเปิดตัวแฟนสาวคบมาหลายปีลั่นแต่งงานสิ้นปีนี้ ฝากตัวด้วยครับพี่หม่ำ สวัสดีค่ะเล่าข่าวดาราข่าวบันเทิงวันนี้ น้องรักน้ำตาจะไหลสมปองเปิดตัวส้มแฟนสาวเร่งเก็บเงินแต่งเมียคบกันมาหลายปีไม่ได้ออกสื่อลั่นแต่งงานกันสิ้นปีนี้ ประกาศฝากตัวด้วยครับพี่หม่ำ แฟนๆร่วมยินดีกับสมปองนครไทยสงฆ์ไลฟ์ TikTok กับแพรรี่ไพรวัน ตอนหนึ่งได้มีการเปิดตัวส้มแฟนสาวที่คบกันมาหลายปีแต่ก็ไม่เคยออกสื่อ มีเพียงคนสนิทเท่านั้นที่รู้ แพรรี่ได้ถามส้มว่าชอบอะไรในตัวสมปองส้มเขินจากนั้นสมปองตอบแทนว่าดุแต่จริงใจพูดในสิ่งที่เป็นจริง เหมือนจะเจ้าชู้แต่รักจริง ซึ่งสมปองยังบอกว่าแพรรี่ก็รู้มาแล้ว หนึ่งถึงสอง ปี หลังจบไลฟ์สด แพรรี่ก็ได้โพสต์รูปสมปองกับส้มแฟนสาวพร้อมข้อความเซอร์ไพรส์มากค่ะ ที่มีการพูดในไลฟ์ว่าจะแต่งงานสิ้นปีนี้น้ำตาจะไหล แต่งงานก่อนน้องได้ยังไง พร้อมทั้งประกาศตามที่ในไลฟ์ได้บอกว่าถ้ามีสมปองจูเนียร์เมื่อไหร่จะขับรถหอบเงินไปรับขวัญหลานทันที หนึ่งแสน บาท ด้านสมปองก็โพสต์รัวๆฝากตัวเป็นเขยเชียงรายด้วยครับพี่หม่ำ แฮชแท็กสมปอง จบภารกิจงานรีวิวต่อจากนี้เก็บเงินแต่งเมียขอบคุณน้องแพรรี่เว้นจากการขายปลาอินทรีมาช่วยพี่ดันตะกร้ายอดขายแตกแตนเกินค่าจ้าง ใครสนใจจ้างสมปองทักมาซี่ทักมาซี